เก่ง
วันนี้เพลงนี้มีคน request มาเยอะมากเลยครับ แต่ว่า
ไอ้เนี่ยให้รักมันโตในใจ
ไม่ใช่
ไอ้ถูกแล้วถูกแล้ว
อย่าพึ่งเด้
ใช่ปะ
แต่ว่า
ให้รักมันโตในใจทั้งหัวใจเธอไปหมดแล้ว
ด้วยเซลล์สมองที่ตายไปเยอะแล้ว ไม่ใช่ เดี๋ยว ยิ่งจำเนื้อไม่ได้อยู่
ให้รักมันโตในใจ
ก็ เอาปิ้นเนื้อมาให้พี่เหรอเฮ้ยเอามา คือเพลงนี้เนี่ยครับมีคน request มาเยอะมากเลยเพราะว่า เขา ชอบณเดชน์กันแฟนคลับผมชอบณเดชน์หลายคนนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ชอบณเดชน์ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับแฟนของผมบอกว่าอยากเห็นณเดชน์มาร้องก็เลย ต้องจัดให้นิดนึง เดี๋ยวนะ
ใช่อันนี้น้าเดชถูกต้องแล้วน้าเดช
ผมถามจริงๆนะว่าปริ้นมาเนี่ยคุณอุดมพรอ่านออกไหม ฟอนต์อังจนา UPC นะฮะ10นี่ถึง12เหรอ
ไหนดูดิ
น้องแคนดูให้พี่นิดนึงนะครับ ตรงนี้ผม
โอ้
พอมองได้ไหมครับ
เห็น
พี่เดียวเริ่มเห็นไหม
ชัดเจนว่ะชัด
ชัดเหรอพี่โอ้
ชัดจริงๆ
จริงเหรอพี่เอาคืนไปเลย
ชัดเจนชัดเจน
แม่นะครับไงก็เดี๋ยวช่วยร้องเพลงนี้ด้วยกันนะครับผม
แกพึ่งคาราโอเกะเลื่อนมือแกไป
Yeah. จะมาที่ไหนก็ต้องซ่อนเก็บมันไว้ก่อน ขอเข้าใจ ไม่มีสิทธิ์ไปอ้อนวอนฉันเป็นได้แค่ไหนก็รู้อยู่เต็มหัวใจ ได้แอบรักเธออย่างนี้ต่อไป มีความสุขแล้วพร้อมกันให้ความรัก มันเติบโตในใจ ปลูกมันไว้ ในส่วนลึกที่สุดในใจอยากจะขอ ยืนอยู่ใต้ร่มเงากับเธอได้ไหม แม้ว่าเธอไม่สนใจฉันจะเป็นยังไงก็รักเธอ Yeah ตะกี้ผมขอโทษด้วยนะฮะผมแอบเอาไปทีนึง แค่ได้พบกัน แค่ดูกันไว้ก็พอ ฉันยินดีจะรอหากวันไหนไม่ได้พบเธอแค่ได้พบกัน แต่เก็บเอาไปละเมอ หัวใจมีแต่เธอเต็มพื้นที่สี่ห้องหัวใจ ได้แอบรักเธออย่างนี้ต่อไป ก็มีความสุขแล้วเอาพบกันให้ความรัก มันเติบโตในใจ ปลูกมันไว้ ในส่วนลึกที่สุดในใจอยากจะขอ เดินอยู่ใต้เงากับเธอเรื่อยไป แม้ว่าเธอไม่สนใจฉัน ก็รักเธอ
แคนช่วยพี่หน่อยดิโอ้ยขอบคุณมากครับผม อ้าวมา
ให้ความรัก มันเติบโตในใจ ปลูกมันไว้ ในส่วนลึกที่สุดในใจอยากจะขอ ยืนอยู่ใต้เงากับเธอเรื่อยไป แม้ว่าเธอไม่สนใจฉัน ก็รักเธอ แม้ว่าเธอไม่สนใจฉันว่าโยคนนี้
นี่ไงชอบใช้ความรุนแรงเห็นไหมครับขอบคุณครับ
ผมว้าวว้าวว้าว
ผมได้ข่าวมาว่าน้องแคนนี่
ครับ
เคยถูกพี่ดิวเตะเหมือนกัน
เคยแล้วครับ
เขาเรียกว่าสัมผัสด้วยความรัก จริงจริงจริงเขาสัมผัสด้วยความรัก
ตะกี้ยอมรับกับผมมาแล้วด้วย
ไม่ จริง
ว่า
จริงจริงเพราะตะกี้บอกฉันอยากถีบแกมากๆเลยตอนเธอทำอะไร
ก็ดูมันดิ
แต่ก็เขาร่าเริ
โอ้ย
เป็นท่าประจำตัว
ง เขาร่าเริ
ทำไม
ง
นี่คุณสมบัติของคนเรียนหมอ6
อ่ะ
ปีเหรอครับ
อะไร
มันต้องมีเวลาคลายเครียดบ้าง
ผมไม่ได้เรียน6 ปีนะครับ
ครับ
ผมเรียน7
ภูมิใจเนาะ
โอเคโอเค
ไอ้เรียน8
ไอเก่ง you win you win
ฮะ
แปลว่าคุณชนะ
อ๋อ
You win
you win you win you win
แปลว่าคุณชนะ
ดีนะที่มีแคนอยู่ เพราะแค่ขนาดพี่ก็ฟังไม่เข้าใจเหมือนกัน
ดีจริงๆครับผม สำเนียงผมอาจจะฟังง่ายพี่
ต้องมีคนแบบนี้อยู่บ้างนะครับ <laughs> เรามาเนี่ย
เฮ้ยแต่สิ่งหนึ่งที่พี่ยืนยันได้เก่งไม่แพ้ดิวเลยอ่ะเพราะว่าสายตายาวเหมือนกันเลย
ครับ
แค่ดิวอ่ะ สบายใจได้ดิวมีเพื่อนละ
ก็โอเคก็โอเค
แหมพูดนี่ อ่ะโอเค
พี่มองไม่เห็นนะ
ต่อไปนี่ผมยังร้องอยู่ใช่ไหมครับอ๋อ